ไม่มีใครรู้ มีแค่เธอรู้ ว่าคำตอบนั้นเป็นเช่นไร ถ้ามันไม่ตรงกัน ฉันก็เข้าใจ
มีโจรเหรอ
แต่ว่ายังไงก็ยังจะรอฉันไหม อยากให้เธอมองตา
มีโจรเหรอ ทำไมเขาถึงมา
ไม่รู้เมื่อไหร เธอจะได้ตอบมันสักที
พี่ทรายครับพี่ทราย
ครับว่าไงครับ
มีโจรเหรอ
ไม่ไม่มีนะครับ
เห็นพี่ทรายถือไม้อ่ะ ก็เลยนึกว่ามีโจร
ถือไว้เฉย
อ๋อ ปกติเจอโจรไหมอ่ะ
ๆปกติ
อันนี้
ไม่เรียกว่าโจรแต่เรียกว่าโดนปล้นดีกว่าครับ
มา อ่ะปกติคือมาเลี้ยงหมูบ่อยไหม
มา เลี้ยงสลับไปเรื่อยครับเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ อันนี้เลี้ยงอะไรบ้างครับปกติ
ปกติเลี้ยงแค่หมูกับตกปลาครับ กะว่าจะไปเลี้ยงวัวเหมือนกันแต่ว่า
น้ำลึก หรือน้ำตื้นครับ
ขี้เกียจกรอกน้ำ
อ๋อ แต่วัวไม่ค่อยมีคนเลยครับ
อ๋อแต่ว่าหมูคนเลี้ยงเยอะกว่าใช่ไหม
หมูนี่คนแน่นตลอดเวลาครับ
แล้วไก่อ่ะไก่คนเลี้ยงเยอะไหมคะ
ไก่เหรอไก่ส่วนใหญ่จะเป็น peak time ครับแน่นๆตั้งแต่เขาเอาตะกร้าเบอร์สองเข้ามาคนก็ไปเลี้ยงเยอะ
อ๋อ ครับได้
แต่
ครับได้เหมือนมีเวลสองเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าไก่มันไม่ต้องวิ่งโหครับมันเหม่อได้นานกว่า
ไส้ไก่มันนานมากเลยอะกว่าจะได้ตัวนึง
แต่มันก็สบายเพราะมันไม่ต้องวิ่งโพไปมา
แล้วไก่นี่ต้องเอาน้ำไปกี่ขวดนะคะ
ไก่เหรอผมเอาไป90แล้วก็ไถสเก็ตไปกรอกเอาครับเดี๋ยวผมมานะครับเหมือนแป๊บนึง
ใช่ อ่ะได้ครับ
อันนี้ไม่ง่วงเหรอครับ
อะไรนะครับ
ไม่ง่วงเหรอครับ
อืมไม่ครับแต่ว่ากะว่าเดี๋ยวแพ็คเสร็จแล้วถ้ามันง่วงแล้วค่อยไปนอน
แพ็คเสร็จแล้วง่วง
หมายถึงว่าแพ็คไป
หมายถึงง่วงระหว่างแพ็คเหรอ
ใช่ใช่ใช่ นั่นเนี่ยมันหมายถึงอย่างนั้นอะ
อืมคุณมีแกงไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ แล้วพี่ซายมีแกงไหมอะ
ไม่มีครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นขนาดนั้น ก็มีแหละแต่ว่าเวลามันไม่แน่นอน
อืม
ก็เลยใช้ชีวิตไปเรื่อย ผมเพิ่งเลี้ยงสัตว์เป็นเอง
แต่ว่าขึ้นไม้แดงได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ
อ๋ออ๋ออันนี้ก็ คนในครอบครัวช่วยบ้างครับ แล้วคุณมีอาวุธไหมอ่ะ
มีครับ
คุณมีอะไรบ้างอ่ะ
มีอาวุธแบบว่าเบสิก ไม้มีดธรรมดา
แสดงว่าคุณก็อยู่มานานแล้วใช่ไหม
ก็นานนะมาตั้งแต่พีคามแล้ว
หมายถึงแบบ โอ้ peak time เดียวคือได้ไม้มีดเลยเหรอ
มาถึงว่าเข้าเมืองมานานแล้ว
และอยู่มานานนะครับในมาถึง ตั้งแต่มาประเทศเนี่ยครับ
ก็นานแล้วครับ
ผมเพิ่งมาก็ยังไม่นานมาก
โอ้ไม่นานมากแต่ว่าขึ้นไม้ได้นี่คือสุดยอดเลยนะ ตีบูกี่ทีครับหนู
ผมมาตอนไวรัสประชาชนล่าสุดอะครับก่อนรอบ3 ปีเอง
อ๋อ
ที่ทีเดียวทุกอย่างเลยครับ
ว้าดวงดีจัง
น่าจะดวงดีด้วยแหละเพราะว่าไม้ผมก็ได้ใน400กล่อง
แสดงว่ามีมีดใช่ไหม
ไม่ไม่มีครับ
อ๋อแต่ทำไม้ขึ้นก่อนเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่มีรถสักคันเลยของ ครอบครัวหมดเลย ยังไม่มีรถขับ จริง
ต้องเน้นย้ำด้วยเหรอว่าจริงๆ
ๆก็ มี C8 กับ500โลแต่ว่ายืมเข้ามาหมดเลย
อ๋อแต่ว่าขึ้นอาวุธก่อนใช่ไหม
ใช่ไม่เขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับเขาก็เลยเอามาให้ยืม
อ๋อ
ถ้าเขาจะขอคืนเมื่อไหร่ก็ค่อยให้คืน
แล้วอันนี้คือจะฟาร์มเอาเงินไปทำอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับเก็บไปเรื่อยๆได้ 3M อยู่เลย
แสดงว่าฟาร์มหนักเหมือนกันนะนี่
ไม่ หนักไหมหรอ ก็ทำเรื่อยๆครับ เวลาไม่มีใครว่างก็ทำ
อืม
คุณใช่คนตรงโต๊ะแบ็คแจ็คหรือเปล่า
<laughs> ขออนุญาตขำกัน <laughs> อ๋อ
เหมือนผมคุ้นๆแต่ไม่ชัวร์ หรือว่าไม่ใช่
น่าจะใช่นะ อ๋อที่ตอนแรก มันน่าเล่นตรงโต๊ะ500ใช่ไหม
ใช่แต่โต๊ะผมบักอะผมหายไปเลย
อ๋อถึงว่า
5,000มันแจกการ์ดให้ผมไม่หยุดเลยตอนนั้นนะเสียอย่างเดียวเลย คุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อหลินหลินครับ
ลินลิน
ใช่ พี่ชายชื่ออะไรอ่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ทำไมผมเป็นพี่ล่ะผมไม่เคยเรียกคุณว่าพี่เลยนะ
งั้น ต้องเรียกว่าอะไรแกเหรอ
ก็ ก็ได้ไม่รู้สิ คุณอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่วะอายุเท่าไหร่วะอายุเท่าไหร่วะ20เท่าไหร่วะ แกเกิดพศอะไร
เขาออกบัตรมาให้ผิดสิถ้าจะเอาตามบัตรเลยจะเอาตาม
ฉัน ฉัน 20
20ผม21ก็พี่ก็ได้แต่ว่าเรียกแกก็ได้มันปีเดียวเองชื่อวิทย์ครับ
มิดใช่ไหม
ใช่
แล้วปกติโดนปล้นตรงไหนอ่ะ
โดนปล้นแล้วแต่ว่าเขาอยากปล้นตรงไหน
ตรงนี้ก็เคยโดนเหรอ
คนรู้จักปล้นเองทั้งนั้นแหละ โอ้ตรงนี้ผมเคยเข้ามาเป็นขบวนการเลยผมโพไม้อะเขาเอาไปหมดรถเลย
อ๋อโพไม้
วันนั้นงอมเลย
ว่าแต่พี่สาวชื่ออะไรครับหนู
ชื่อเชอรีนครับ พี่สาวเคยอยู่คาเมล่าใช่ไหม
อ่ะใช่ครับ
ป๊าป๊าเคยอยู่ เออป๊าไม่อยู่แล้วอ่ะ
ปะปะปะอ้าวเสียใจด้วยนะเรา
ป๊าป๊าแบบบินไปไกลเลยอ่ะดิ
เสียใจด้วยนะ เราเสียใจเรื่องนี้ด้วยนะ ปะปะว่าแต่ปะปะเราชื่ออะไร
ชื่อแฮปปี้
อ๋อ
รู้จักไหม
เขาน่าจะไปไกลแล้วน่ะ
ใช่เขาแบบไปไกลนอกโลกเลยอ่ะ
ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจาก <laughs> หมดบทสนทนาเลยไม่รู้จะคุยเรื่อง <laughs> ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเลยแป๊บนึง หาเรื่องช่วย อึ้งไปแป๊บนึงว่าไป อะไรน่ะอะไรไม่รู้น่ะ ไม่ต้องมายิ้มให้
เองคิดมามาเดี๋ยวข้าช่วย
ถามใคร บอกใครบอกน้อง
ลิ
ได้กี่โลอ่ะ
59อ่ะ